โอเคนะทุกคนก็สายันสวัสดีทุกคนทุกท่านกันด้วยนะฮะ ก็อยู่ผมโพกวีนะฮะก็อยู่เกม Counter:Side หรือ Side นี่แหละนะ คือ เกมนี้น่าจะออก กี่ปีแล้ววะ ไม่รู้นะ เปิดเห็นไปดูแบบ น่าสนุกนะทุกคน เลยลอง ดาวน์โหลดมา ก็ เข้ามาประมาณอัปโหลดอะไรเสร็จ แล้วก็ให้เขาสอนเล่นอะไรนิดๆหน่อยๆก็สนุกอยู่นะทุกคน ตัวละครน่ารักดี ใช่ นี่แหละ สาเหตุที่เราดาวน์โหลดมา ตัวละครน่ารัก มา ลองเล่นกันเลยทุกคน ถ้าตัวเกมหน่วงๆอะไรก็ขออภัยนะ เพราะว่า มันยังไงไม่รู้อ่ะ มันหน่วงอ่ะ รอแป๊บ โอเคมาละ รอแป๊บ มือถือช้า <laughs> มันหน่วงอ่ะทุกคน โอเค นี่เขาก็สอนผม ผมก็เล่นผ่านมาแล้วนะ นี่ต่อไปเรา อาจจะไม่ค่อยยากหรืออาจจะยากก็ได้นะ ประมาณนี้ โอเคไปกันเลย มาฮะ พร้อมอะไปเลย อาจจะหน่วงหน่อยนะทุกคน มาละ โอเค อาจจะไม่มีเสียงพากย์นะบางทีก็มีเสียงพากย์นะ ข้ามไปเลย โอเคทุกคนมาละ มาปีศาจของเรามา ของมันเป็นควีนอย่างนั้นเหรอ ไปเลยฮะ ดาบเรา อ้าว ตัวดาบมันแพ้ ล็อกเป้าไม่ใช่เหรอวะ ฟื้นฟูมาหน่อยดิ เนี่ยนะทุกคนก็แค่ลากอะไรเข้าไปตัวละครลากตัวละครเข้าไปอะไรประมาณนี้แหละ โอเค เอาเข้าไปให้หมด ยังไง โอ้โห ตายหนึ่งตัวว่ะ มา เอา เอาสายแทงออกมาทำไมเนี่ย ไม่ได้ทำอะไรเลย โอเคทุกคน ต่อไปเจอกันเสียงก็กระตุกมากเลย มาแล้วก็ชนะอ่ะทุกคน สบาย ชนะไม่ยากหรอกนะ ชนะมันก็ชนะไม่ค่อยยากอะไรนักหนาขนาดนั้น เอ้าขออภัยทุกคน โอเค skip ดีกว่าเนาะ โอเคทุกคนลุยต่อกันเลยเรา ไป go go มาไปเลยเริ่ม go โอ้โหมาอีกครั้งอยู่บนยาน ถ้าแบบมีเสียงพากย์ด้วยแบบจะผ่านเลยนะทุกคนเพราะว่าผ่านเลยถ้ามีเสียงพากย์ด้วย โอเค skip ดีกว่าเรา โอเคมาแล้วโอ้โหบอสตัวนี้ ใหญ่ขึ้นนะ โอเคตัวแรกเราไปฮิว นักดาบ โอ้ยแย่ แย่ทำไมโหลดนานจังวะ ไปเลย จบไตมัน ยิง รู้สึกว่าบอสตัวนี้จะหนาวะทุกคน เล่นกูซะยับเลย มันปืนอย่างนั้นเหรอ ต้องแพ้สายดาบสิ โอ้ no ยิงกูมาแล้ว อย่าไปหวั่นนะอย่าไปหวั่นยิงมันเลย โอ้หนาจังวะ เฮ้ยทำไมรู้สึกว่าบอสตัวนี้หนาจังวะ <laughs> แตกแน่มึง ตายครับโอ้โห เอาสักกูเรียกออกมาซะเยอะเลยก็จะตายได้นะมึง โอเคโอ้โหเสียงเพลงก็กระตุกกระตึ้งกระตึ้งกระตึ้งเลยนะ <laughs> ไปฮะ โอเค อะไรส่งข้อความมาอะไร ไม่อ่านไม่มีเสียงพากย์ให้ไม่อ่านครับสคริปต์ เนี่ยต่อไปเลยทุกคนเราจะสู้ไหวไหมวะเอ้ยอันนี้เราไม่ได้ดาวทองว่ะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยกลับมาแก้มือโอเค ยาวไปเลยเรา นะฮะ ส่งข้อความอะไรมาสคริปต์เลย มาแล้วฮะ โอ้เมื่อกี้เสียงกระตุกกระทึงกระทึงเลย อะไรความเร็วเหรอ เอาผมเรียกออกมาแล้ว เอาว่าตัวนี้มี2ตัวแน่นอนเลยผมว่า ยิงไงครับมือจะใน โอ้ย เฮ้ย เฮ้ยทำไมมันหนาจังวะ เนี่ยไม่ได้ตีบอสมันได้เหรอ เอา ชนะแล้วเหรอ โอ้โหทำไมเกมมันเสียงเพลงกระตุกวะเกมก็กระตุกอยู่นะ เพลงแกกระตึงกระตึงกระตึงเลยทุกคน <laughs> โอเคยังไงฮะ สู้ต่อแล้ว ว้าวดูสิคนตัวละครแต่ละตัวดู โคคาวาอี้เลย สกิปดีกว่า อะไรเนี่ย ได้ไหมปลดล็อกเหรอ มาให้เราไปทำอะไรอีกเนี่ย ทำอะไรวะ ครับ อือฮึ อือฮึ คืออะไรอ่ะ อ๋อเพิ่ม HP เหรอ โอ้ใช่จริงด้วย เฮ้ยกูไม่อยากเพิ่มอ่ะ
まあ、悪くない。良くもないけど。
แล้วตอนนี้ทำไมมีเสียงภาควะ ไม่เข้าใจ โหรีวิวซะเยอะขออัพตัวนี้หน่อยกันนะถ้าอย่างนั้น
かたじけない。
โอเคตัวนี้ด้วย
この恩義には。プリドウェンに協力してくださる限り、私たちの関係に変わりはありませんわ。
ตัวฮิวของเราด้วย
次も面白い話をたくさんしましょうね、社長。
ก็ตัวนี้ อีกตัว
メンバーのみんなも喜んでくれますよね。
ตัวนี้อีกตัว
今回はここまでにしよう。
หมดพอดี บัตรอัพเวลกู <laughs> อะไรภารกิจรับของแป๊บนะทุกคน ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ อยู่ยาวๆฮะจังหวะนี้ แผนทัดฟอร์ดอะไรวะตัวละครใหม่แน่นอน
オフィシャルサポートのキュートなマスコット、
ว้าว
ハイリ様の登場よ。
ไฮลี่ สายแท้งเรา จากกาชาไหมทุกคนใช่กาชาไหมวะ ไม่ใช่วะนึกว่าจะเป็นกาชา รับได้ยัง เอ้ยเดี๋ยวก่อนนะหากาชาไม่เจอวะ เดี๋ยวมานะทุกคนโอเคโอเคทุกคนหากาชาเจอแล้ว เรามีอยู่20อัน ลอง คือไหมวะ มันจะคือไหมวะ แป๊บเด้อ พวกนี้มันแยกกัน โอเค จัดไปฮะ ตัวนี้เลย มาฮะ กาชาของเรา เรียกเครื่องบินลงมา เรียกฮอลงมา ผู้จัดการ จอดฮอ เปิดนะ คลังแสง น่า ไม่ออกให้กูไอ้บ้า มาแล้วฮะ มี SSR แน่นอน ถ้ามาแบบนี้
สวัสดีครับ
เปิดด้วยตัว R <laughs> ต่อไป ฮะ หือ เอ้า สุ่มรอบเดียวเดี๋ยว เอ้า เอี่ยงวะ บ่เข้าใจงง ช่างแม่ง สุ่ม10ครั้งดีกว่าทุกคน ไป มา เรียกฮอมาใหม่ เอาดิ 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 ถ้าเสียงหมาเห่าก็ขออภัยนะ ถ้าเสียงหมาเห่าหมาหอนนะทุกคน ไม่รู้มันเป็นเหี้ยอะไร เห่าทุกวันเลย เอ้ย SSR ออกว่ะ นี่ของแท้ ไม่มีเกมเหมือนเมื่อกี้แน่
お待たせしたりゃ。
อีกหนึ่งตัวฮะ โอ้ ไอรี่ เราได้แล้ว ต่อมาฮะ ทำไมตัว R ได้เยอะจังวะ
審議会から来た
ตัว R อีกแล้ว
リー・ルーパーだ。それで片付ける侵食体はどこ？
ต่อไป
はじめまして、社長。
เฮ้ย SSR
パトリックス・イノベーションのリーダーを務める姫野結衣と申します。
ว้าว ฮึฮึฮึ
ゾディアックナイツのピオネ・ローウェル。
ดูแต่ละตัวเดี๋ยวทุกคน โอ้โห ละลายหมดแล้ว ไอ้บ้าเอ้ย ตัวซ้ำฮะ
クラウディア・ネルソン、政務を執行するために派遣されました。
ดูแต่ละคนแต่ละตัวดิทุกคน โอ้โห โคตรน่ารักเนาะ
慈悲深い神様の恩寵の
収穫の
เฮ้ย
時の風に乗って。
มึงให้กูตัวเดียวจริงดิ โอ้โห โอ้ยบ้าเอ้ย ตัวนี้ออกจะน่ากลัวซะหน่อยนะ นี่สายแท้งเหรอ 5วัน อ๋อ ตอนนี้เหลือ 5 วันมา ได้แค่7ครั้งเหรอ ซื้อเพิ่มไม่ได้เหรอวะ ไม่รู้ ไป กดไปก่อนเลยกว่า 7ครั้ง มา ฮอมาอีก กูขอตัวหน้าล็อบบี้เมื่อกี้นี้ กูขอแหละ ลงจอด มึงต้องออกให้กูแล้ว โอ้ ได้ SR ว่ะทุกคน นั่นไง อ้าว ตัวที่เราเล่นเมื่อกี้นี่
ことがあったような。
หุ่นกระป๋องครับผมโอ้โห ซ้ำ ซ้ำ ต่อไปปะ
こんにちは、社長。
ใช่จริงด้วย
卑弥呼はフリーダムライダーズで役立たずを担当して
โอ้
オフィシャルサポート
ตัวซ้ำ
マスコット
ตัวนี้ซ้ำ ตัวซ้ำ โอ้ก็เลยหนักใจกับเกมนี้จริงๆเลย ไปอีกสัก10 ครั้งแล้วกันไป 1,500ไม่เป็นไรเพชรเยอะ สายเกลือแล้วล่ะกูเกมไหนก็เกลือไอ้เหี้ยเย็บแม่ มาใหม่ รอบนี้ โอ้ ขอกดข้ามแล้วกันผมไม่อยากลุ้น <laughs> กูอยากร้องไอ้เหี้ย ไม่ออกเก่งเลยเหลือเท่าไหร่1,800โอ้โห 3,000 กว่ากู เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะทุกคนเดี๋ยวผมขอตัดคลิปไปอัพพวกตัวบ้าๆนั่นก่อนนะ ทุกคนเราก็มาอัพ SSR ของเราได้แล้วได้มาตัวเดียว มันจึงเด้งดีเหลือเกินทุกคน
ずっとおてんば娘だと言われておりましたので、
เหี้ยเสียงภาคคนน่ารัก แต่มันเด้งดีเหลือเกินทุกคน
余計に緊張してしまうみたいです。
เรางั้นเราขอเปลี่ยน leader แล้วกันเนาะ มันอยู่ไหนเนี่ยนี่ไง
私でよろしいのでしょう。
ตัวนี้เราเป็นตัวหน้าดีกว่า <laughs> แล้วเราขอไปอัพยานเราดีกว่าอัพได้ไหมเนี่ย อัพไม่ได้ปะ เดี๋ยวนะ โอ้ยโอ้ยเสียงกระตุก อ่ะไม่เป็นการไม่เสียเวลา ไปตะลุยกันต่อทุกคน เสียงกระตุกก็ขออภัยนะทุกคนเป็นเหี้ยอะไรไม่รู้นะ มา ลุ่มหลง ไม่กลัวฮะ มาเลยฮะผม ไม่กลัวฮะ เดี๋ยวผมขอเปลี่ยนอะไรนิดหน่อยนะ เอา ตัวนี้ขึ้นบน โอเค โอเค ประมาณนี้แหละ ไป go มาในสนามฮะ skip เลยฮะ โอเคมาแล้วทุกคน ยานเราบินลงมาแล้ว ตัวแรก ไปเลยฮะ การมัน ตัวฮิวเรายืนหลัง โอเค ฮิวไป ตัวโลกขอยืนหน้า ไหนหัวหน้าบอสมึงอยู่ไหน ออกมาแล้วสิเนาะ ยิงไว้ การฮะ เอ๊ะมันยิงอะไรอยู่ข้างหลัง ขอเป็นตัวนี้ ยิง ยิงไว้ดิ ยิงไว้ดิ แตกแน่มึง เอามาอีกตัว ยิงสนับสนุน โอ้เกือบตาย ออกมา โอ้โห หมดแล้ว หมดแล้วตัวกู โอ้โห แตกตัวหนึ่ง โอ้โห มาผ่านชิวๆ โอ้ แตกไปเยอะนะทุกคนเมื่อกี้ อะไรวะ ว้าว ได้รถถังว่ะ ระดับ R อ้าว พื้นหลังหายวะ ใช่เหรอไงเราก็สกิปอยู่แล้ว มาต่อกันเลยดีกว่า คนมันยังไม่จบ ไป go go มาพร้อม ลุย มาเลย มาเลย สกิป มาละ ยานลงมาละ ขอสายแทงออกไปก่อนแล้วกัน ต่อด้วยสายสนับสนุน
手を抜いたりしないでくださいね。
โอ้กระตุกว่ะ โอ้ยกระตุกว่ะ โอ้แตกแน่ ฮิว ตัวฮิวออกไป ฮิวให้เพื่อน โอเค บอสหรือเปล่าเนี่ย ยิงเลเซอร์ไว้ฮะ ยิงเลเซอร์ไว้ ชนะฮะ โอ้ทีมเรายังกากกระโปกโลกด้วยอยู่เลย นะ level up ฮะทุกคน ทีมเรายังกากอยู่เลยทุกคน โอ้ สู้เขายังไม่ได้เลย เฮ้อ แตกไปเยอะมากเลยว่ะทีมเราสู้เขาไม่ได้เลย โอ้ยน่าหนักใจ นี่ไงบอส อะไรวะ Shadow ทำไมไม่ Shadow วะ ทำไม Shadow ข้ามดีกว่า ทุกคนก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้แล้วกันเนาะ ก็เลยเวลาของเรามาพอสมควรเนาะ ถ้ายังไงก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe กันด้วยนะฮะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปเนาะ โอเคฮะ บ๊ายบาย see you again.
Singing in the wind, listen to the thunder rolling over and over we down. We're getting on fire, we're raising up.